สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่อง เจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด ป้ายานบานตะไทย ได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในกลุ่ม FC ทีมงานทนายประชาชน โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า อ้าว ไหนจงใจปล่อยคลิป อยากให้ลุงวินเนอร์คลายเครียด หลอกด่าสื่อไง ช่อง 8 คุณต่วย เขาช่วย อนุเคราะห์ให้ดังสมใจแล้ว ด่าเขาทำไมล่ะเต ใหญ่โตมากก็เอาท่านพี่ ท่านแม่ ปิดช่อง 8 เลยสิ ทำไม่ได้นี่ กลายเป็นแรดตกมันเลยนะ ลาเต ลาเต ทะแรม ทะแรม ทะแรม
แต่ทำไมอ่ะทำไมพิธีกรน่ะ สันดานแย่อย่างนี้คะ ทำไมพิธีกรไม่สืบเสาะหาเรื่องว่ามันจริงไหมมันใช่หรือเปล่า การจะนำเสนอออกไปมันเป็นข่าวเท็จหรือข่าวปลอมมึงมาโยงใส่หากันแบบนี้ความบรรลัยจะไปหามึงไอ้ตุ๋ย จะไม่สนค่ะจะล่อไม่ล่อกูก็พร้อมชนทั้งงานนี้อ่ะ กูพร้อมชนแน่ แล้วพวกมึงเนี่ยจะรู้ว่าฤทธิ์กูคือใคร ไอ้สัตว์ นี่เหรอคะประเทศไทย มีคนสังคมเหี้ยๆอย่างนี้ไปนั่งอ่านข่าวเหรอคะ น่าสงสารเยาวชนของไทยแลนด์นะคะ กูเล่นแน่ พูดแล้วโมโหมาก
ชายเนี่ยซึ่งใช้นามแฝงว่าอีเนเนอร์
มันทำได้ไงอ่ะมันทำได้ไงอ่ะ
เสียงผู้หญิงใช้นามแฝงว่ามาดามมีการพูด
มึงไม่ต้องใช้นามแฝงกูชื่อมาดามไอ้ตุ๋ย
นี้ครับ
อีแนน008อีสัตว์พรุ่งนี้มึงไม่ได้อยู่ดีแน่ หรือไอ้โจ้34นี่คืออีแนน008ใช่ไหมที่มันส่งข่าว พรุ่งนี้มึงเจอความบรรลัยแน่อีสัตว์ อีหมู มึงนี่เลวจริงๆนะมึงหากินกับแบบนี้เลยเหรอ มึงหากินกับข่าวเน่าๆมึงหากินกับแบบนี้เลยเหรอ นี่เหรอผู้ประกาศข่าวชั้นเยี่ยมในประเทศไทย
หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียล ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ที่ดาราชื่นชมมาดามดุจเมียอีกคน เพราะมาดาม สั่งหอมาให้นั่ง แท้ติแท้ติ พร้อมชนเหรอ เปิดหน้าก่อนไหมอีดอก มึงขู่ว่า จะส่งคนมาล่ากูไง เกต รอคนของมึงมาจนจะเดือนแล้ว อย่าดีแต่ จุดๆฮ่าฮ่าฮ่า คนพร้อมชน ยังปิดหน้ากากมุดรูอยู่เลยเปิดหน้าแล้ว ออกจากรูค่อยบอกพร้อมชน ต่วยฟ้องเลยฮ่าฮ่าฮ่า สงสัยอยากติดคุกเปิดหน้ากากเร็วขึ้น กล้าทะเลาะกับสื่อฮ่าฮ่าฮ่า แน่จริงเปิดตัวตนไปเลยครับ มาดามสะทุนมากครับ ฮิวฮิวฮิว มีเรื่องกะช่อง8มีราวกะช่องอมรินทร์ ฮิวฮิว โหโห เอาละเว้ยเอาละว่าตาลาลาขอให้มึงติดคุกติดตารางไวๆฮิวฮิว เรามาต่อกันที่ทางด้านคุณสันตติกุลกันนะคะ คุณสันตติกุลได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในกลุ่มพลังบวกวี1โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่าที่เขาว่ากัน สันดอนขุดง่าย แต่สันดานขุดยาก มันใช่จริงๆ พวก FC เลิกเป็นฝ่ายกันได้แล้ว จำเลยพูดในไลฟ์สด เมื่อเช้า ช่วงนี้ ลุงจะสวดมนต์แผ่เมตตาใหญ่ ตอนเช้า จะทำวัดเช้าทุกวัน ถ้าอยู่ที่บ้านแผ่เมตตาให้เปรต สัมภเวสี ให้ไปเกิด จะได้ไม่มาเบียดเบียน ซึ่งกันและกัน สันดานแบบนี้ บ่งบอก จิตใจนิ่งไม่เป็น ร้อนอยู่ข้างในตลอดเวลา ดูไปดูมา คล้ายพระรูปหนึ่ง ที่ ชอบแซะ หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นดูบอกว่า ไอ้ฆาตกรสองซิม เข้าตัวเองเปล่าวะ ไอ้ฝ่ายเมื่อไหร่มึงจะได้รับผลกรรมสักทีวะ พอเจ้า ทักหมวกเป็นของพระ มึงเปลี่ยนหมวกเลยฮ่าฮ่าฮ่า แผ่ให้ตัวเองด้วยนะเพื่อจะได้ ไม่ต่ำไปกว่านี้ แผ่ให้ตัวเองกับเมียมึงนั้น ถึงเวลาอะไร ที่จะเกิดกับตัวมึง มึงจะได้ ทำใจเย็นๆ เป็นสุข กับสิ่งที่มึง ต้องรับผลกรรมจากการกระทำ ที่พวกมึงได้ก่อกรรมกันเอาไว้อย่าลืมแผ่ใกล้ตัวมึงเองด้วย เงาหัวยังไม่มีเลยนะมึง ปากจะบอกว่าแผ่เมตตาแต่อวิชชาเผาผลาญใจ จิตใจแบบร้อนระอุ ฮ่าฮ่าฮ่า รับไม่ได้ กับการกระทำ ของสองตัวเนี่ย เหี้ยสุดๆเวรกรรมกำลังจะลงโทษ พวกมันสองผัวเมีย ที่ได้ก่อกรรมทำกับน้องไว้ นับวันพวกมันเริ่มจะบ้า สวดแผ่เมตตาให้ตัวเองก่อนจะดีไหม วันวันนอนหลับไหมเนี่ยอยู่ไม่นิ่ง อยู่ไม่เป็นเลยนะ ไอ้สองผัวเมียเนี่ย เรามาต่อกันที่ทางฝั่งชาวโซเชียลท่านหนึ่งนะคะ ได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่ม FC แม่น้องชมพู่ โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า นักแสดงฝ่ายชายยอดเยี่ยม สาขาตอแหล แห่งปี 2564 คะแนนเต็ม 500 แอนแอนแอน ได้แก่ ลุงฟันหลอ ขอเชิญลุงอัด ขึ้นมอบรางวัล เพื่อเป็นเกียรติในครั้งนี้ด้วย กราบเรียนเชิญครับผม ขอทุกคนปรบมือ เพื่อเป็นการรังเกียจด้วยครับผม สำนักข่าวกกอก หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียล ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ฮ่าฮ่าฮ่า คนนี้ไม่ใช่นักแสดง แต่เป็นผู้ต้องหาเป็นจำเลยพรากผู้เยาว์ เป็นนักหลอก FC กบกะลาโง่โอนไว เป็นนักวิจารณ์ตัวเอง ในสิ่งดีๆคนอื่นเลวหมด ต้องได้รับรางวัล สร้อยข้อมือทองแดง ฮ่าฮ่าฮ่า เขาเป็นฆาตกรค่ะ ไม่ใช่แค่พรากผู้เยาว์ เขียนเพื่อความสวยหรูค่ะ คำว่าพรากผู้เยาว์น่ะ จริงๆอยากด่ามันมากกว่านี้ค่ะ ขอมอบพวงหลีดหนึ่งยวง และ ขอสมนำหน้า คุณหนึ่งซาเล้ง เพื่อเป็นเสนียด และให้บรรลัยแก่ตัวคุณ ฮ่าฮ่าฮ่า อีกไม่นานมันจะได้ไปแสดงต่อ ใน คุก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  เป็นจำเลยที่หน้าด้าน สตอ อ้อร้อที่สุด ลุงอาจบอกจะเอามันขึ้นเครื่อง ตัดหัวหมา ฮ่าฮ่าฮ่า เชียร์ลุงอาจจัดไปครับ อันนี้ก็คือความคิดเห็นจากชาวโซเชียลนะคะ สวัสดีค่ะ